อืม ฝั่งนู้นเคลือบแล้วยังอะครับ ฝั่งนู้นเริ่มแล้วใช่ไหมแต่ฝั่งนี้ยังไม่เคลือบใช่ไหมฝั่งนี้เหลือฝั่งเดียวนะชิ้นเดียวที่ยังไม่ได้เคลือบใช่ปะ ดีมากเลยครับโอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านครับ จากที่เมื่อวานนะฮะมีการเตรียมผิวกันแบบยิ่งยวดนะครับสำหรับรถ Toyota Alphard คันนี้นะครับ Alphard e-four คันนี้สีดำเช่นเคยครับสำหรับรถที่ร้านเราเนี่ยสีดำมาเนี่ย ถ้าเป็นอ่า Alphard เนี่ยจะบอกได้เลยว่าขัดวันเดียวไม่จบนะครับถึงแม้จะเป็นรถใหม่ก็จริงบางคันมีน้อยมากนะครับที่จะขัดวันเดียวเสร็จนะฮะแต่การเตรียมผิวเนี่ยการขัดของเราไม่ได้ขัดจนสีบางนะครับแต่ว่าการเตรียมผิวของเราอ่ะมันต้องได้ขั้นไหนจนถึงก่อนจะเริ่มเคลือบแก้วนะครับสำหรับคันนี้เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดของทางร้านด้วยก็คือตัว Super Coat นะครับก็จะก็จะ coat ทั้งหมดประมาณสี่ coat นะครับซึ่งจะบอกว่าถ้าขั้นตอนการเตรียมผิวนั้นไม่ดีอะนะครับ มันก็ไปต่อขั้นตอนต่อไปไม่ได้นะครับและเราจะเคลือบเอ้ยเราเตรียมผิวถึงขั้นไหนถึงจะยอมเคลือบแก้วได้ตอนนี้เราเริ่มเคลือบแก้วไปเกือบทั้งคันแล้วนะแต่ว่ายังเหลืออยู่หนึ่งชิ้นนะครับที่เรายังไม่ได้เคลือบพามาดูกันนะฮะว่า เมื่อวานหลายๆคนคงจำได้นะครับว่าสภาพของตัวรถเนี่ยก่อนที่เราจะพาไปอบอินฟราเรดเนี่ยเป็นยังไงนะฮะและตอนนี้นะครับนี่ครับสำหรับรถที่ทำการเตรียมผิวเรียบร้อยแล้วนะครับก็กำลังจะเคลือบแก้วชิ้นนี้ก่อนอื่นตอนนี้ตอนนี้ชิ้นอื่นเนี่ยเคลือบเคลือบหมดแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นด้วย ว่าเป็นยังไง นะฝั่งนี้ชิ้นนี้เคลือบแล้วชิ้นแรกนี่เคลือบแล้วนะครับอ่าก็ก็ดูไม่ออกอยู่ดีเพราะในกล้องมันก็นะแต่ว่าน้ำยาของเรานะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว เอ็ม วัน นะครับสำหรับน้ำยาตัวนี้อ่าเป็นตัวแรกพาดูนิดนึง ผมไม่ได้เอาชุดเซ็ตเข้ามานะ อันนี้เป็นเบอร์แรกนะครับสำหรับ เอ็ม วัน Coating นะครับก็คือเป็นตัว Super Coat ของเราจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นเป็น top coat ก็คือ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม แล้วก็มี กราฟีนพ่น coat อีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้ตัว ผิวเนี่ยลื่นนะครับแล้วก็เป็นสีดำด้วยนะครับจะบอกได้เลยว่าตรวจงานกันค่อนข้าง นานพอสมควรกว่าจะส่งรถคันหนึ่งได้นี่ไม่ไม่ไม่ไหวนะครับในส่วนของตัวกระจกนะเราก็ทำการเคลือบแก้วให้รอบคันเช่นกันนะครับแล้วก็มีล้อแม็กนะฮะแล้วก็ภายในห้องห้องโดยสารและห้องเครื่องนะครับ นี่พามาดูรอบๆคันฝั่งนี้ก็ coat แล้วแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเก็บงานกันข้างนอกก่อนอบอินฟราเรดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะบอกว่า ในห้องนี้นี่ อบอวลไปด้วยกลิ่นของน้ำยานะครับ ขออภัย อ่าตอนนี้ก็ ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือแล้วเหลือราคา นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ สำหรับใครที่มีรถตู้ อย่างนี้นะหรือ Alphard หรือเวลฟ้าที่เป็นสีดำสนิทอย่างนี้นะมีอีกรุ่นนึงก็คือเอ่อมาเจตตี้นะมาเจตตี้ก็เช่นกันมาเจตตี้ก็แบบ ดำปีเหมือนกันนะฮะซึ่งจะต้องใช้เวลาในการทำงานนะพอค่อนข้างเยอะนะครับก็มีเวลาเหลือให้นิดนึงนะครับเผื่อเผื่อเวลาให้ผมหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวงานออกมาไม่ได้ ไม่ไม่สามารถงานออกมาได้ด้วยนะครับไม่สามารถเร่งงานได้จริงเพราะเมื่อวานขัดกันทั้งวันเลยนะครับกับคันนี้นี่เป็นรถใหม่นะนี่เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับแต่ว่าใช้มาประมาณเดือนกว่าๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับสีดำนะครับ จะบอกว่าสวยงามมากๆเลยหลังจากทำการ ขัดเตรียมผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ในการขั้นตอนการเคลือบนะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไป อบอินฟราเรดกันด้านนอกกันอีกหนึ่งครั้งนะฮะก็ขั้นตอนเนี้ยก็จะวนอย่างเงี้ยทุกๆเบอร์เลยทีเดียวเพราะนั้น สำคัญที่สุดคือการเตรียมผิวนะครับเพราะว่าถ้าเตรียมผิวไม่ดีเนี่ย เริ่มขั้นตอนต่อไปไม่ได้แล้วก็จบไม่สวยแน่นอนเพราะฉะนั้นไว้วางใจได้ครับทุกขั้นตอนเราดูแลใส่ใจเต็มที่จริงๆครับ เห็นไหมครับ โอเคสำหรับวันนี้มิกกี้ขอลาไปทำงานต่อก่อนสวัสดีครับ